กฤษดาคู่แรกนะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสักปอนด์ 6เหลือปอนด์ 6นะ คู่แรกวันนี้เจอกับเพชรเรนูนะฮะ น้องเขาก็ซ้อมอยู่พอหลักบุญนะเหลืออยู่ ยังไงน้องชายเหลืออยู่เท่าไหร่ปอนด์กว่า
ปอนด์กว่าครับ
กับเพชรไม่เคยชกกับเขานะ
ครับ
เรานี่เก๋ามากนะเราน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
สามครับ
สามเท่าไหร่
3 ปอนด์ครึ่งครับ
อ๋อ น้ำหนักปล่อยๆแล้วเท่าไหร่
55 56ครับ
สูงความสูง
168ครับ
เราเป็นมวยประเภท
เข่าครับ
เข่านะเมื่อเช้าถ่ายรูปยังเนี่ย ถ่ายแล้วน่าจะเสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยนะซ้อมอยู่พอหลักบุญไหม
ครับ
พอหลักบุญนะเอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยในวันนี้เอา
ฝากแฟนคลับเชียร์ผมด้วยครับ
สู้ๆโอเคอาชีพไม่แน่นอนโอเคน้องชายไปรถไป มีอาชีพไหม
มีครับ
โอเคโอเคไป ครับ
เรนูเกียรตินนท์ครับ
วันนี้เจอกับใครอะ
กฤษดาแดงเราดีครับ
เคยเจอไหม111นะเขามาเกิน3 ปอนด์กว่าเรามาพอดีไหมเช้าพอดีเลยเหรอ
พอดี
เราซ้อมอยู่ไหนอะ
อยู่เรนู
ที่จังหวัด
นครพนมครับ
นครพนมไหมเราเป็นมวยฝีมือหรือมวยเข่าหรือมวยไง
มวยเข่า
เดินเข่าเดินเสียบอันนี้นะ
ครับ
ได้หมดมีมงมีหมัดเสริมไหม
มีครับ
มีนะคู่ต่อสู้เขามีอะไรบ้างที่เห็นนะ
มีหมัดเตะขา
แต่เราน่าจะได้ยาวกว่าเขาไม่รู้ว่าสูสี
ก็
ถ่ายรูปยัง
ขายได้ลอยกว่านี้
ได้ลอยนะอ่ะเราสูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
54ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
15 ปี
ชกมวยมาเกิน60 ครั้งได้ไหม
มี
ไม่ถึง 40-50 อะนะ
ไม่
ไม่ถึงเหรอกี่ครั้งได้
13 ไฟ
เฮ้ยจริงเหรอทำไมเล่นไปนะ13 ไฟต์เหรอจริงไหมเทรนเนอร์ โอ้กระดูกก็ถือว่ายังน้อยแล้วคู่ต่อรถและคู่ต่อสู้เห็นไหมแล้วเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็เตะขาต่อยหมัด
วันนี้งัดอะไรไปสู้กับไอ้พวกหมัด ศอก
ก็ ศอก
นะศอกนะเราเป็นคนจากจังหวัด
นครพนม
ล่าสุดผลงานชกไว้ที่ไหนอะ
ราชดำเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนเอโดวีวินเยม
ชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
3
3 ไฟต์เราชกมวยทั้งหมดกี่ไฟต์แล้ว10เท่าไหร่นะ
13
13ชนะ3โอ้โหไม่นี่จะบอกใครไม่มีใครเชื่อว่าเราชกมวย13 ครั้งไม่มีใครเชื่อแน่นอนอ่ะฝากให้ครับเชียร์กันนะวันนี้
ฝากช่วยชมเชียร์ผมด้วยครับ ขอบครับ
เต็มที่นะ
ครับ
คนจากจังหวัด
เรนู
เรนูโอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ